ท่านสื่อมวลชนที่รักทั้งหลายครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นี้ณสนามกีฬาคนกินขาบท่านมาร่วมกิจกรรม หรือได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรม Long Life Thai Fit กรมอนามัย ร่วมกับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดนะครับได้จัดกิจกรรมมันยิ่งใหญ่เป็นงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยการมีกิจกรรมหลายๆอย่าง เดี๋ยวท่านอธิบดีจะได้มาพูดในรายละเอียดให้ฟังครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็ต้องขออนุญาตกราบขอบคุณท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ด้วยค่ะเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยได้น้อมนำเอาพระราชประสงค์ขององค์ในหลวงของเราในการที่เราจะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผ่านโครงการเฉลิมพระเกียรติที่ชื่อว่า Long Life Thai Fit ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมสำคัญเป็นการเปิดตัวนะคะซึ่งก็จะหมายถึงการมีการออกกำลังกายร่วมกันในพื้นที่สนามกีฬาคนกินขาบในบริเวณกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองมีกีฬาหลากหลายชนิดและที่สำคัญคือจะมีการนับเรื่องของขาบนับเรื่องของการใช้พลังงานที่จะเกิดขึ้นร่วมกันในครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์ในหลวงของเราด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนั้นเป็นการเริ่มต้นแต่หลังจากนั้นค่ะรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะเราจะยังคงมีกิจกรรมของการออกกำลังกายต่อเนื่องในทุกๆภูมิภาคของประเทศไทยค่ะจะมีเรื่องของออกกำลังกายสี่ภาคซึ่งจะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการมาประมวลผลเหล่านี้เพื่อรายงานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันภาคภูมิใจในความสำเร็จที่พวกเราได้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะด้วยความสนับสนุนอย่างยิ่งของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยไม่เพียงแต่จะมีความประสงค์ที่จะให้คนไทยทุกคนแข็งแรงท่านยังเป็นต้นแบบที่ดีงามถ้าแวะเวียนมาที่กระทรวงสาธารณสุขจะเห็นท่านลงไปเตะฟุตบอลในสนามกีฬาและบางครั้งท่านก็จะใช้เวลาของท่านเนี่ยในการดูแลสุขภาพเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราที่ยิมหรือว่าฟิตเนสของกรมอนามัยด้วยดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ต้องลังเลนะคะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะมาร่วมกันออกกำลังกายพร้อมกับการดูแลสุขภาพด้วยการนับขาบให้เป็นค่ะ
จะสอนนับขาบให้ด้วย
ใช่ค่ะ